ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งดงนี้ อีหยังล่ะเห็ดอีหยังล่ะกองกันเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ย พื้นที่พื้นดินแห่งนี้เต็มไปด้วยเห็ดนะจ๊ะ สีมาเบิ่ง อักหลาก ไป โอ้ย
ว่าเหลืองงาม
โอ้ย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 พูดนะ เฮีย หญิงเอ้ย พูดนะ
ป้า
พูดนะพูดนะเห็ด พูดนะพูดนะพี่น้อง
ป้า
ฮาด
พี่น้อง พี่น้อง
เหลืองอร่ามงามตา
พี่น้อง พี่น้องจ๋า คุณนะ เพิ่นได้รับความชุ่มชื้นแล้วเบิ่งช่วงนี้เปียก
อืม เปียก อันนี้แช่บ่เลย แช่
พี่พักมาพี่มา มาพี่
พี่น้องเอ้ย
เป็นเลยเป็นรีบเปียกเปียกแล้วก็เอา
โอ้ยเก็บจนวินเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> วินบ่หญิง
วิ่งจ้ะ เก็บเป็นวิ่ง เย็นใจเย็นหมานทุกวันนะจ๊ะเก็บเห็ดจ้ะ
ใครอยากมานมานับสนวดบ่
แม่ใครอยากมาสามหกสิบห้ามาจ้ะ
<laughs> มันทุกวันจ้า
แต่ว่าบ่บอกป้าดิย่านหลงป่าพามาได้อยู่จ้ะแต่ว่าบ่บอกให้ไปเองจ้ะเพราะว่าจะมากันน้ำฝรั่งเพิ่นก็ยังหลง
<laughs>
โอ้ยขอเอาเป็นดอกงามนะ นี่จะดอกงามนะจ๊ะ
อืม
ไปเดี๋ยวจะดอกน้อยๆไปกินเฮา เห็นตากัน เดี๋ยวเรื่องขอ ใส่เนื้อกับหัวกัน
พี่น้องเอ้ยเบิ่งหมู่เดียว เต็มตาอีกแล้วรอบที่สามรอบที่สี่แล้ว <laughs> พี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคุณ
มันชาไทยเนี่ยคุณ
สวยเหมือนดอกไม้เลยกลุ่มนี้พี่น้องเอ้ยคุณ
เว้นไป แล้วผู้น่ะเรียงมาลายใส่มาปีมิตรงามๆมันเป็นดอกไม้จ้ะมาจ้ะมาเก็บน้ำกัน โซ
มาเด้อมาเด้อ
มามาพี่น้องจ้า
มาเด้อมาเด้อ
มามาจ้า
ทำไม
Nej, här ser man mer. La, la, la. Juhu!
ยูฮู ยูฮูยูฮู
โอ้ยตื่นเบิดจนเฮ็ดโตก
Head, head!
ยี่ฮี
Keep head, keep head!
มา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 
เก็บเก็บเก็บจะ สิเอามองไหน
Come on, เร็วๆ keep head!
อย่าฟ้าวหลาย
Ja, ja, ใช่ใช่
เออ
เออ
อย่าฟ้าวเฮ็ดสิมน โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ว่าเป็นดอกไม้โอ้ยเพิ่นอันนั้นคันเพิ่นอันนั้นบ่เอาเด้อพี่น้องอย่าด่าข่อยเด้อ เพิ่นเน่า
Mm. <laughs> Elsie, jag tycker du är väldigt tyst idag.
อยู่
Har du somnat?
สมนักให้ฉัน
แซวเมียแหละพี่น้องเธอหลับบอกว่าเธอเงียบ
โอ้ เธอสิให้ฉันนั่นเก็บไปน้ำเต้นไป
Fick jag ont i ryggen också.
น้ำบ่ว่าไง พี่แซมบ่เต้นไปน้ำ
เต้นไปน้ำเก็บไปน้ำมุนอุ้ยปุ้ย
Så ja, nu känner jag igen er.
ยูฮู
โอ้ยว่ามันดอกไม้งามหลายพี่น้อง
Hårt.
ปาดไปเลยหญิงเออมัน มันติดกัน
บางดอกมันนั่นเนาะ ติดติดดินแล้วมันเก็บยาก
อืม
ป้าข้างในก็มีอีก
มีอีกอยู่บ่
มี
เออ
โอ้ย งามหลาย
อันนี้เหมือนดอกไม้เลยพี่น้อง นี่ปาดเอาจังซี่เลย
อืม
อืม
จุ๊บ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  พูนพูนพูนโอ้ยพี่
Okej, kan vi säga ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อย
โอ้ยพี่เด้อพี่น้อง
ชุบหน่อย
จุบอะไรล่ะนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อสวย
สวย
อืม
งามเหมือนดอกไม้เลย
คุณที่รับชมครับ